เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ในมิวดาบแห่งโลหิตนะครับผม เปิดบริการทั้ง iOS และ Android นะครับ สัมผัสประสบการณ์ MMORPG Fantasy ระดับหมิวระดับตำนานเลยนะครับผม อันนี้ภาพสวยมากเลยนะ ถ้าเกิดเราเทียบกับหมิวในเวอร์ชัน P เอ่อมือถือที่ผ่านมานะครับ ลิขสิทธิ์แท้จากเว็บเซนนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตที่จะมาพูดก็คือเรื่องอะไรบ้างก็คือการใส่โค้ดก่อนเลยแล้วกันครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆกดซ้ายบนเห็นไหมเนี่ยไอ้กล่องที่เป็นรูปโบนัสเนี่ยครับต้องเรียกว่าห้าสิบก่อนพอเรียกว่าห้าสิบถึงจะเปิดนะครับถ้าไม่เรียกว่าห้าสิบจะยังไม่เปิดนะครับ อ่าต่อไปวิธีการอัพ status นะครับเกมนี้ก็กดคำว่าข้อมูลเห็นไหมเพื่อนๆดูค่า status ต่างๆครับ นี่ status ท่า status ทั่วไป อ่าเดี๋ยวเรากดคำสั่งที่สองเลยครับ คำสั่งที่สองคืออัพ status อันนี้ก็ให้ดูสายเลยแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นนักธนูก็อัพว่องไวกับพลังครับ ว่องไวได้พลังโจมตีพลังได้แม่นยำหรือเพื่อนๆจะกดคำว่าอัพ status แนะนำก็ได้มันก็จะมีบอกนะครับคือภาคนี้อาจจะไม่ได้เล่นหลากหลายเหมือนภาคที่แล้วแล้วมีสายเวทสายอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่มันก็เล่นง่ายดีนะครับ พลังกายก็ได้เลือดนะครับปัญญาก็จะได้เป็นในส่วนอย่างอื่นหลบหลีก นี่อันนี้เดี๋ยวมีก็จะอัพว่องไวบวกพลังโจมตีไปเลยครับเพราะว่าช่วงแรกเราเอาเน้นยิงแรงๆครับจะได้เล่นง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตลดพลังไปสักนิดนึงเพราะว่าแม่นยำช่วงแรกคงไม่ต้องการนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดถึงในส่วนต่อไปของเกมเลยนะครับ อ่าวิธีการฟาร์มเลเวลออฟไลน์อ่าแล้วก็การทำต่างๆนะครับ อ่าอาชีพไหนดีใช่ไหมอันนี้มีขออนุญาตแนะนำนะทุกอาชีพเก่งหมดครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆชอบอันนี้เป็นในส่วนการเปลี่ยนภาษาไทยนะครับกดมาข้างล่างเลยครับว่าเปลี่ยนภาษากดเปลี่ยนภาษาไทยเลยครับถ้าเกิดกดเปลี่ยนตัวละครคือกลับมาเลือกตัวละครก็สำหรับใครที่แบบว่าเล่นอาชีพอะไรยังไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้แต่นักธนูเล่นง่ายดีครับ อ่ะต่อไปการเก็บเลเวลไวๆก็กด quest ตรงขวาบนเห็นไหมครับไอ้ที่มันเป็น quest หลักอ่ะ quest สีทองอันนี้หมีก็จะกดเดิน quest เราก็กด quest ยาวๆเลยครับมันให้เราทำอะไรเราก็ทำแค่นั้นเองครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วน เอ่อการฟาร์มออฟไลน์ เอฟ เอฟ เค ออฟไลน์นะครับเราก็สามารถมากดดูได้เลยว่า เออเราควรบอกตรงไหนถ้าเกิดเราไปกดคำว่าตรงสีเขียวว่าแนะนำอันนี้คือเหมาะสมเหมาะสมกับเราถ้าเราไปกดตรงแดงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกบอกว่าค่า def เราไม่ถึงครับมันก็จะอาจจะทำให้ตัวเราตายได้ก็ประมาณนี้ ก็คือสรุปก็คือให้เดิน quest level quest ทองเนี่ยยาวๆไปเลยครับจนมันตันหรือไปไหนไม่ได้แล้วค่อยมาฟาร์มออฟไลน์เพราะว่าตอนนั้นเราอาจจะทำของทำอะไรไปมาเราจะได้ฟาร์มไกลๆไงมันก็จะเลเวลไหวก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปฟาร์มให้ดูแล้วกันนะครับผมเกมค่อนข้างเล่นง่ายนะกดไม่กี่ปุ่มก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออแต่ว่ามันต้องมีซื้อเวลาด้วยนะมันจะเป็นไอ้นั่นนาฬิกาใช้เพชรฟ้าซื้อประมาณ สามพันสามร้อย มั้งแต่ว่าเพชรฟ้าเกมนี้มันมีแจกเรื่อยๆอยู่แล้วครับอย่าลืมเติมเงินครั้งแรกด้วยนะครับได้อาวุธธนูได้อาวุธของเราทำให้เราแบบโอ้ฟาร์มง่ายเล่นง่ายในช่วงแรกมากๆนะครับ การฟาร์มออฟไลน์ก็คือเข้ามาเสร็จมันก็จะยิงมอนของมันไปแล้วก็ปล่อยไปเลยครับเดี๋ยวเลเวลก็ขึ้นขึ้นขึ้นกระฉูดเองก็แค่นี้ครับจบแล้ว เกมเล่นง่ายดีเออเกมเล่นง่ายดีครับเหมาะสำหรับสมัยนี้นะเรายิงเนี่ยเราฆ่ามอนไปจะได้เพชรฟ้าด้วยครับเพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องงกเพชรฟ้ามากแต่ก็เก็บเอาไว้ใช้ที่มันจำเป็นนะครับ นะเราจะฟาร์มตรงนี้จะได้กล่องฟ้าเลยครับกดไปก็ได้เพชรฟ้าด้วยเออเพชรทองน่าจะเป็นการเติมเงินเพชรฟ้าน่าจะหาได้จากในเกมประมาณนี้นะครับ เอ็ก พี ก็ดูหลอดเขียวเพื่อนๆเห็นปะยิงตัวหนึ่งขึ้นปื๊ดหนึ่งปื๊ดหนึ่งเลยเห็นไหมแป๊บเดียวก็อัพแล้วครับก็จะทำให้เรา level up ทรงมามีประสิทธิภาพนะครับผมประมาณนี้ อาชีพแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับชอบอะไรก็เล่นไปเลยครับเกมนี้มันไม่ fix อะไรมากนะครับ อ่ะก็เผื่อใครอยากสนใจอยากเล่นหมิวดาบแห่งโลหิตก็เปิดบริการวันนี้นะครับมีทั้ง iOS และ Android ลองดาวน์โหลดเล่นได้เลยครับสนุกอยู่แล้วก็ภาพสวยด้วยนะภาพสวยมากเลยน่าจะสวยสุดในบรรดาของหมิวแล้วนะครับประมาณนี้